Super Chart อันดับที่ สิบ ร่างกายต้องการแฟน อิสร์ อิสรพงศ์ มิ้ว อรภัสญา ร่างกายต้องการแฟน ซิงเกิลสนุกสนุกของอิสร์ อิสรพงศ์และมิ้ว อรภัสญา ล่าสุดติดลมบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะซิงเกิลนี้ติดชาร์ตตามหน้าปัดคลื่นวิทยุทั่วฟ้าเมืองไทยมายาวนานมากๆ โดยเฉพาะที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ตอนนี้ on chart อยู่กว่า สิบเก้า สัปดาห์ต่อเนื่องเลยทีเดียว
สวัสดีครับ ผมอิสร์ อิสรพงศ์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเพลงร่างกายต้องการแฟนนะครับ ที่ติดชาร์ต สิบ อันดับ เพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะครับ เป็นเวลายาวนานต่อเนื่อง สิบเก้า สัปดาห์เลยนะครับ ก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นผลงานเพลงแรกที่อยู่ในชาร์ตนานขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆดีเจนะครับ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยที่ช่วยเปิดเพลงนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ ที่ขอเพลงนี้กันเข้ามานะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงาน พี่ๆโปรดิวเซอร์ที่ตั้งใจทำผลงานเพลงนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับ ยังไงอยู่มา สิบเก้า สัปดาห์แล้วก็ยังอยากให้อยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากผลงานเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ ร่างกายต้องการแฟนนะครับ ขอบคุณครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย